พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เต็มหม้อกระทะจ้าบาดนี้ <laughs> ต้มเทียนน้ำออกเนาะพี่น้อง แล้วเบิ่งแหน่ ป๊าด หม้อกระทะบ่แม่นอันน้อยๆ เด้จ้า พุ้นน่ะ ต้มเต็มหม้อกระทะเลยพี่น้องเอ้ย เอาน้ำ แล้วก็เทน้ำมันถิ่มจ้าพี่น้อง เฮาต้มให้เห็ดมันสุกซะก่อน พอเฮาต้มให้เห็ดสุกแล้ว เฮาก็เทน้ำ เทียนน้ำออกเนาะ จั่งสิเอามาลาบพี่น้องเอ้ย นี่ สิบ่ต้มเลยจ้า สิเอาน้ำมันออกซะก่อน ผู้ใดมีเคล็ดลับในการเฮ็ดเห็ดเผิ้งนี่ก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อพี่น้อง บางคนเขาก็สิแกงใส่อันใบยานางเนาะจ้าเนาะ ใส่ผักอีตู่บ้านเฮาเนาะ แต่ว่ามื้อนี้นี่คิดว่าสิลาบดอก แล้วก็สิเก็บบางส่วนไว้ถ้าแกงมื้อลุนเนาะจ้า มันหลายเนาะ สิบ่เฮ็ดเบิดจ้า สิเฮ็ดพอประมาณ นั่นล่ะพี่น้อง ป๊าด ไปหาเห็ดมื้อนี้นี่บ่แม่นธรรมดาพี่น้องเอ้ย เทิงฝนก็ตก บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้เห็ด อันได้เห็ดกลุ่มนี้นี่อยู่หนทางเด้อพี่น้อง ข้างหนทาง ขี่รถไป เอ้า เห็ดอิหยังวะ ก็เลยบอกพ่อใหญ่จอด ก็เลยบอกให้พ่อใหญ่จอดลองเบิ่งว่ามันเป็นเห็ดอิหยัง ก็เลยลองดึงเบิ่งแหมพี่น้อง บัดนี้พอหงายท้องปุ๊บ อู้ เห็ดเผิ้งตั๊วนี่ คันแม่นบ่หงายท้องก็บ่รู้ว่าเป็นเห็ดเผิ้งนะจ้าพี่น้อง นั่นล่ะ เพราะว่าเห็ดเผิ้งนี่เฮาก็เบิ่งง่ายๆ เนาะจ้าเนาะ เห็ดเผิ้งมันสิลื่นจักหน่อยนี่ นี่ล่ะ ก็เลยต้องเอามาต้มเทียนน้ำออกซะก่อน สิบ่แกงเลยจ้า คันแกงเลยย้านมันขิวแหมพี่น้อง ก็เลยต้องต้มเทียนน้ำมันออก ต้มน้ำออก พวกหนอนพวกอิหยังที่มันกินเห็ดมันก็สิได้ตาย เฮาก็ได้เทน้ำออกเนาะจ้าเนาะ เฮาจั่งสิทำมาเฮ็ดประกอบอาหารเนาะพี่น้องเนาะ คันบ่ต้มก็จะว่าจั่งใด ก็เลยต้องสิต้มทำความสะอาดมันซะก่อน เทียนน้ำออกซะก่อนเนาะจ้าเนาะ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย วิถีชีวิตคนที่อยู่ต่างแดนเนาะพี่น้องเนาะ สากสิเห็นเห็ดลูบใส่ว่าซั่นพี่น้อง <laughs> ปานถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 อะโลด <laughs> ป๊าด กลุ่มหนึ่งมีตั้งว่า 10 ดอก อีกกลุ่มหนึ่งมีห้าดอก อีกกลุ่มหนึ่งมีสี่ดอก ป๊าด เห็ดออกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่พี่น้องเอ้ย เก็บบ่หวาดบ่ไหว คันแม่นหาอีกนี่ สิบ่แม่นได้แป 5-6 โลพุ้นติพี่น้อง แต่ส่ำนี้ก็ได้ 2-3 โลแล้วนี่ เห็ดอยู่นี่ เต็มหม้อกระทะอยู่นี่ หลายคักอีหลี คันแม่นย่างไปอีกป่าอีกป่าหนึ่งใกล้ๆ กันเนาะพี่น้องเนาะ ย่างหา คันแม่นฝนบ่ตกนี่เด้อ บ่ได้น้อย เอ้ย กำพ้อเขาเจ้าเอาไปขายล่ะพี่น้องเอ้ย นี่เขาเจ้ามาหาเห็ดจั่งซี้ล่ะ เขาเจ้าไปขาย ปีหนึ่งได้เงินบ่น้อยบาทพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าหาเก็บเห็ด นี่เก็บเห็ด เก็บบลูเบอร์รี่นำป่าเอาไปขาย ปีหนึ่งบ่ได้น้อยจ้า สร้างรายได้ให้เฮาอีกเนาะ ผู้ใดอยู่เมืองนอกนี่ คันบ่ขี้คร้านไปหาเนาะพี่น้อง นี่ก็เฮ็ดรายได้ให้เฮาได้เด้อนี่ หาเก็บเห็ดขายนี่ นี่ล่ะ อันเห็ดมันมีหลายชนิดอยู่เด้จ้า แต่ว่าหังบ่รู้จัก ก็เลยบ่กล้ากิน เห็ดนี่เห็นหลายหลายกลุ่มอยู่ มันสิมีเห็ดอันเผิ้งแล้วก็เห็ดซุมหนึ่งอีก นี่คือเห็ดดอกใหญ่ๆ ที่อันถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่เนาะ นี่จ้า นี่เห็นบ่ ดอกคออีหยังนี่พุ้นน่ะ เบิ่ง พี่น้องละเบิ่ง นี่ นี่ โอ้ย พ่อใหญ่ว่ากินได้ว่าซั่น บ่กล้ากินดอกจ้า ถ้าเทียบเป็นเห็ดตายเบี้ย บ่กล้ากิน สุรุ่ยสุร่ายพี่น้องเอ้ย เบิ่งเจ้าของเด้อ ผู้ใดอยู่เมืองนอก คันบ่ฮู้จักเห็ดกินก็อย่าเอามากินเด้อพี่น้อง เอาเห็ดที่เจ้าของฮู้จักจั่งเอามากินเด้อจ้า เป็นห่วงบ่แม่นหยังดอกพี่น้องเอ้ย จ้า นี่สิต้มน้ำออกซะก่อน ต้มน้ำเดียวแล้วก็ทำอาหารได้เลยพี่น้อง เอามาปรุงได้เลย คันเฮาต้มเทียนน้ำออกซะก่อนเนาะ นี่ ไปเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ย บ่อยากพากย์มื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศ ฝนก็ตกยามมื้อยามเว็นพี่น้องละเบิ่งแหน่พุ้น เบิ่ง ฝนตกเปียกเบิดพี่น้อง บ่ได้เปิดอันหน้าต่างเด้อจ้า เพราะว่ามันฝนตก นี่ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้องจ้า เอาไว้คลิปหน้าเฮาจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ช่องคิมมี่แชนแนลเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปเนาะจ้า สวัสดีจ้า